สวัสดีครับวัยรุ่น FF
สวัสดีนะครับวัยรุ่นดาวนาเมกวันนี้แป๋มวัดดวงอันดับหนึ่งภาคอีสานก็มากับ
คุณยาย
พี่ก็จะพาคุณยายนะครับผมไปตบไก่อินโดเราจะไปตบผู้เล่นในประเทศอินโดกันนะครับเซิร์ฟอินโดเซิร์ฟไทยมันธรรมดาเกินไปแล้ว
อยากเห็นยายอัดตัวคมๆก็โปรดกดไลค์กดติดตาม
เพราะว่าช่อง YouTube แป๋มวัดดวงจะ1 ล้าน sub แล้วนะครับอาราชาเขาจะมาแจ้งเกิดแล้วนะตอนนี้อันนี้ก็เป็นตัวละครที่คุณยายพี่เรียกนะครับน้องๆก็เป็นตัวผู้สาวคือเคียวมานะฮะมาวันนี้นะฮะเราจะเอาไปตบผู้เล่นในประเทศอินโดกันนะฮะทุกคนเป็นเซิร์ฟอินโดไปเลยละกันโอเคครับเดี๋ยวก่อนจะเริ่มเล่นเกมน้องๆฟังคุณยายพี่ก่อน
ยายไม่ใช่มนุษย์นะคะ
วัยรุ่น FF ครับสไตล์วัยรุ่น FF โอเคนะฮะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนพากย์นะครับซึ่งยายพี่พากย์ไม่ค่อยเก่งนะฮะเริ่มเกมมานะครับเกมแรกก็ซื้อเป็น M500 แล้วนะครับโอ้โหอันนี้บอกเลยนะว่าพี่แอบไปฝึกวิชาให้คุณยายพี่นะครับเพราะว่าน้องๆกดไลค์กดติดตามกันไง มาดูกันนะครับว่าจะเล่นปืนไฮไลท์หรือเปล่าคือบอกเลยว่ายายพี่นี่แบบไม่ใช่มนุษย์นะเป็นแวมไพร์เหมือนแป๋มวัดดวงนะครับ ไปกินไม่ต้องใช้นะครับวิ่งไปมันจะวิ่งใส่นะวิ่งนำหน้าเพื่อนไปเลยนะครับ แตก แตก โอ้โหน่าจะแตกเองนะครับไม่ได้ไหว
โอ้เพื่อนไม่ชุบยายเลยไม่ชุบยายเลย
<laughs> ทีมไม่ดึงเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูทีมจะไหวหรือเปล่าโอ้โหเจอนำไป0-1มาเกมที่2นะฮะยายพี่ก็จัดปืนยูซี่น่าจะเป็นสไตล์สายชาร์จแน่นอน
ใครชอบสายวินหัวกดไลค์ใครชอบสายอัดตัวคอมเมนต์
คอมเมนต์มาครับวัยรุ่นราชาภาคอีสานมากับคุณยายตัวตึงวัย68 ปีวิ่งไปใส่ราคาเกมนี้นะครับกับสาวถักเปีย โอ้เปิดหัวพอดีโอ้ สวยพี่สวย
สวยพี่สวย
ดูนะฮะโอ้เหมือนตอนนี้คือนำไปแล้วหนึ่งหัวนะครับยายพี่เก็บไปแล้วหนึ่งหัวเหมือนจะวิ่งใส่ต่อเลยนะครับแต่อีกหัวหรือเปล่าโอ้
สวยยายสวย
เพื่อนเราก็แตกไป2นะครับเอ้ยอีกตัวครับอีกไม่ทันนะครับวิ่งไปใส่แล้วครับตอนนี้ คือยายพี่นี่แบกทีมจัดอ่ะ แตก
แตก
<laughs> ตัวสุดท้ายเอาเจอแล้วครับ นี่น่าจะต้องอัดตัวเอานะดูจากทรงแล้วเนี่ย โอ้โหคือแบบให้ยายพี่เก็บ4เลยเหรอวะเนี่ยทีมไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
สายอัดตัวจงเจริญ
โอ้โหมีการเต้นไก่ใส่ซะด้วยนะครับ
Why
สายอัดตัวจงเจริญ เดี๋ยววันนี้นะครับแป๋มวัดดวงก็จะเป็นผู้พากย์ให้นะครับ เราจะเป็นคนพากย์นะฮะคือถ้าใครอยากให้ยายพี่แบบไป1-1กับพี่โจ้ 1-1กับลูก้าก็คอมเมนต์มานะครับ แต่ว่าเกมนี้เหมือนจะเล่นปืนใหม่ด้วยนะประเด็น พี่ก็ไม่รู้นะครับว่าปืนอะไรอ่ะตั้งแต่อัพเซิร์ฟมาก็ยังไม่ได้เล่นเลย แตกหนึ่งแล้วครับตอนนี้นะครับผมตัวที่2จะมาหรือเปล่า โอ้โหตอนนี้เก็บไปแล้วหนึ่งโอเคนะครับยายพี่จะวิ่งชาร์จหรือเปล่าครับโดนหัว น่าจะมาดักเอานี่เจออีกหนึ่งโอ้โหอัดตัวไปครับ damage เหลืองนะครับทีมนี้บอกเลยวิ่งไปสามศพโอ้โหแต่แตก
ปืนใหม่กากจังเลย
คือแบบปืนใหม่คือแบบโอ้ดึงหัวก็ดึงไม่ขึ้นครับเจอซ้ำศพไปด้วย
First blood.
เพื่อนอินโดทำไมเล่นกากจัง
มาแคมป์อะไรกันครับเนี่ยไม่ดูทีมเลยอะไม่ดูยายพี่ตัวเปิดเลยอะครับยังแค่แบบมันจะรู้เรื่องหรือเปล่าเขาเพื่อนเรานะฮะขนาดเปิดให้ก่อนนั้นหนึ่งตัวนั่นน่ะอินโดส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเป็นสายเติมกันนะคนดูส่วนใหญ่แบบผู้เล่นใหม่เขาเยอะครับ เอ้าโอ้เพื่อนเราอินโดล่วงไปแล้วครับหนึ่งอีกคน1,000ยาส่วนอีกคนวิ่งชาร์จหรือเปล่าครับเนี่ยจะไหวปะเนาะ อ้าวแตกกันสองคนเอ้า
Double kill.
แตกสามเฉย
เพื่อนอินโดกากจังเลยให้ยายสอนหรือเปล่า
แต่ให้ยายพี่สอนไหมครับทำไมเพื่อนอินโดเล่นกากจังเลยโอ้โหเกมนี้นะฮะยายพี่จัดมาเป็นตัวของ MP5 คือนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปฟังยายพี่ฝากถึงสายเติมหน่อยละกัน
ไม่ต้องมี skin ปืนก็เล่นโหดได้
ฟังไว้ครับสายฟรีก็โหดได้ครับมันอยู่ที่ skill play ไม่ใช่เติมนะจริงๆอันนี้คือแบบไม่ได้เติมเลยนะครับเติมเอาแค่ชุด เอาเจอแล้วหนึ่งตัวครับเหมือนจะอัดตัวเลยครับรอบนี้ damage เหลืองหมดแตกหนึ่งอุ้ยหัว แตกสอง
ลากหัวคมคมใบยาย
เจสองตัวแล้วครับสามตัวเนี่ยเฮ้ยแตกสาม
First blood.
ยายไม่ใช่มนุษย์
Double kill.
ยายไม่ใช่มนุษย์นะเนี่ย
โอ้โหเก็บสี่เป็นไงครับน้องต้องให้ยายพี่โชว์มีการเต้นไก่ใส่ซะด้วยนะครับดูวันที่เกมนี้นะฮะเชด เอาคุณยายมีการเติม skin ปืนด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหมีลูกซองดีแท็กซะด้วย โอ้ my god มาดูกันนะครับว่าลูกซองชาร์จของยายพี่จะโหดหรือเปล่านะครับตอนนี้วิ่งชาร์จครับเจอหนึ่งตัวเปิดไปหนึ่งหัวเดี๋ยวพี่สวย
สวยพี่สวย
เปิดสองหัวครับ
สวยพี่สวย
First blood.
โอ้ยเจอยิงข้างหลังเจอยิงข้างหลัง วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน จะเปิดสามบ่นี่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
คนดูรอดูยายจะชาร์จให้ดู
ฟังไว้นะครับน้องๆยายพี่จะชาร์จให้ดูครับเหลือแค่ตัวเดียวเนี่ยยิงกดไอวอลไปแล้วค่ะตอนนี้ลูกซองดีแท็กจะทำยังไง เหมือนจะวิ่งลงไปชาร์จหรือเปล่า
ยายไม่ใช่มนุษย์
นี่เกมนี้ยายพี่จัดไป2นะครับจะมาจัด3หรือเปล่านะ
Double kill.
ตัวที่3น่าจะใกล้มาแล้วนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้แหละจะเจอหรือเปล่าครับ เจอหรือเปล่าโอ้โผล่มายิง
ไม่ได้ใส่แว่นเฉยๆอ่อนให้
เป็นไงล่ะครับผมยายพี่ไม่ได้ใส่แว่นเฉยๆครับไอ้นี่มันยิงได้นะครับผมไอ้ไก่อินโดถ้ายายพี่เอาจริงก็งั้นๆนะครับ
Double kill.
มาดูว่าเพื่อนเราจะไหวหรือเปล่านะฮะระเบิดดัก คืออันนี้บอกเลยว่า2 ปะทะ 1ไปแล้วครับคนหนึ่งเอ้า โอ้ยคนหนึ่งยังไปตายอีกนะครับต้องให้แป๋มวัดดวง อัดตีไม่ตายด้วยหรอ จะไหวบ่นี่
ไก่จังเพื่อน
โอ้ตายอีกครับ 2-1 ยังไม่รอดนี่ขนาดยายพี่เก็บไปให้2ตัวเมื่อกี้นะครับเพื่อนแม่งยังตายโอ้หมดคำจะพูดเลย
ยายจะโชว์ซองควงอัดตัว
เนี่ยยายพี่จะมาโซซองควงอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าครับเกมนี้กับลูกซองดีแท็ก วิ่งใส่หรือเปล่าครับวิ่งน่าจะวิ่งเปิดเลยนะฮะเอาจริง เพราะว่าเพื่อนเราไม่น่าจะไหวฮะต้องมีคนวิ่งเปิด1คนยายพี่ก็เลยแบบตัวเปิดประจำทีมอะครับ เห็นอย่างเงี้ยแต่เป็นตัวเปิดนะครับใจใหญ่ไง
วัยรุ่นอย่าใจร้อน
ฟังไปครับวัยรุ่นอย่าใจร้อนเหมือนจะเจอแล้วหนึ่งใจพี่ยิงไปไม่ตายครับผมอัดตัวไปอีกโอ้โห4 เม็ดนะครับแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
ใจพี่สวยโอ้โหมาแล้วครับตอนนี้นะอีกฝั่งเอาอีกฝั่งแตก2แล้วนะครับผมเหลือ3
Blood.
ปะทะ 2เราไหวหรือเปล่าครับทีมเรามันจะเจอข้างหน้าอีก1ตัวนะครับตอนนี้เอาจังไหนครับยายไอแรงเข้าไปเจอดักยิงครับลูกซองกดทันหรือเปล่าโอ้โห ชุบยายหน่อยชุบยายหน่อย
ชุบยายหน่อย
โอ้เพื่อนเราบักไก่อินโดยังวิ่งมาดาวอีกนะครับอุ้ยแต่ยายพี่ดึงเด้งได้ฮะ แตกโอ้
สวยพี่สวยเดี๋ยวยายจะเก็บหมดเลย
โอ้โหวิ่งมาเอ้า
Double kill.
เรียบร้อยครับยายพี่เก็บหมดนะครับผม
3-3ยายแบก
เป็นไงล่ะครับผมสกอร์3-3เพราะบารมียายพี่
คุณยายไม่ใช่มนุษย์
ฟังไว้ครับคุณยายไม่ใช่มนุษย์นะครับคุณยายเป็นเอเลี่ยนที่มาจากดาวนาเมกเหมือนพี่นี่แหละวัยรุ่น
เดี๋ยวเกมนี้ยายแบก
เชดเอาว่ะอุ้ยเปิดไปแล้วหนึ่งหัวครับสวยครับคุณยายคุณยายจะวิ่งมาอีกเปล่า
แตกสองสวยพี่สวย
เป็นไงล่ะครับผมยายพี่เกต2แล้วนะตอนนี้เหมือนจะมาแบกจริงนะฮะ
First blood.
เดี๋ยวเกมหน้าเจอกัน
นี่เป็นไงฮะสกอร์น่าจะแบกอยู่ข้างบนเฮ้ยแต่แตก3หรือเปล่าโอ้
แตกสามสวยยายสวย
นี่ยายพี่จะวิ่งชาร์จซะด้วยนะฮะไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะไหวหรือเปล่านะครับยายพี่วิ่งขึ้นไปเลยครับผมเอาเจอดักยิง
Double kill.
ปืนทำไรอ่ะ
โอ้โหเหลือไก่อินโดคนเดียวอีกแล้วครับคนดูจะไหวหรือเปล่าเนี่ยวิ่งมันวิ่งมาขึ้นมาไต่อะไรครับเนี่ยวิ่งขึ้นมาไต่อะไรคนเนี้ย รู้ว่าวิ่งมาไต่อะไรนะครับไม่รู้ โอ้พี่หัวร้อนแทนว่ะเอาจริงคือพี่หัวร้อนแทนยายพี่ละ ปากกันเนี่ยสเต็ปอะไรเดี๋ยวสเต็ปรับลมอะไรครับจะไหวหรือเปล่าวะแล้วเบอร์3ทำอะไร เราดูมันไปเล่นครับเดี๋ยวเราดูมันเล่นไปก่อน เอาวิ่งขึ้นมาไม่เห็นใครแล้วก็วิ่งลงไปเพื่อ
ไม่ไหวเดี๋ยวยายแบก
เนี่ย2-1อ่ะถ้าแพ้ก็เหมือนคำจะพูดแล้วครับจริงๆ คือถ้าแพ้อ่ะกด dislike เอ้ยไม่ถ้าใครคิดว่ายายพี่แบกทีมกดไลค์ซะครับอ้าวเหลือ 1-1 สภาพ ไม่น่าไหว ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
สวยสวยสวย
จบไปแล้วนะครับโอ้โหจะกว่าจะจบได้มาดูกันว่าใครจะแบกทีม
อ้าวคุณยายไม่ใช่มนุษย์แบกทีมเองนะเนี่ย
เช13 คิวว่ะ MVP ซะด้วย เอาเรื่องเกินถ้าใครชอบให้พี่เล่นกับคุณยายก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวพี่จะพายายพี่อะไป1-1กับพี่โจโจ้แล้วก็ลูก้าไอเวฟพวกนี้นะครับคนดู
ฝากกดติดตามช่องแป๋มวัดดวงด้วยนะคะจะ 1 ล้าน
แล้ว
subscribe แล้วนะคะ
ลุยไปกันฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีครับวัยรุ่น